ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ARK Ultimate Mobile นะครับผม วันนี้ผมก็มีตัวดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะที่แบบ ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะสรรพคุณก็ ไม่ต้องพูดถึงตัวนี้จะเป็นในส่วนของกีก้านะครับผมเป็น อ่ากีก้าเทคนะ ตัวนี้โมเดลค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยนะ เดี๋ยวเรา เสกออกมาก่อน เอาขอสักเลเวลเก้าร้อยก็แล้วกัน จะได้แบบเทพๆเลยนี่ ก็อย่าลืมกด Force Tame นะ เพื่อจับคำสั่งอันนี้ก็คือเพื่อจับนะ สัตว์สัตว์ป่าปกติก็สามารถจับได้นะสำหรับคำสั่งนี้ แต่ต้องหันหน้าไปให้ตรงมันด้วยนะนี่ประมาณนี้ ตัวนี้สีสวยหรือเปล่า สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนี่ จะเป็นแบบตัวเทคมาเลยเห็นไหม เป็นตัวเทคมาเลยโคตรเท่อะ แต่ตัวนี้เหมือนสีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวผมไม่เอาละกันนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวขอตัวใหม่ละกัน ตัวนี้ไม่สวยเท่าไหร่ เวลเก้าร้อยอ่ะ ไม่เอาละขอเวลพันละกัน เวลเวลพันมันต้องเทพกว่าเดิม สีนี้สีแบบนี้แดงๆ เอ้ยใจเย็นใจเย็น เอาโดนฆ่าเฉย โอ้โห เฮ้ยตัวนี้มันเทพเหรอ มันฆ่าตัวของเราได้เฉย เฮ้ยกัดแรงมากนะเนี่ย เฮ้ยนี่นะประมาณนี้ตาแดงๆเท่เลย นี่เออเป็นสีแบบนี้แป๊บหนึ่ง นี่ออกเขียวๆ body มันก็จะออกเขียวๆแล้วก็ตัวแบบ แดงๆโอ้ยอสุรกาย นี่ stamina ก็ลดเยอะหน่อยนะครับผมตัวนี้ สำหรับกีก้าก็ไม่ต้องพูดถึงในส่วนของ damage นะ พี่แกก็แรงในธรรมชาติอยู่แล้ว เออไม่ต้อง บรรยายสรรพคุณอะไรเยอะแยะมากมายนะสำหรับกีก้านะ โคตรเทพอยู่แล้ว ไซส์ก็โคตรใหญ่เลยนะครับผม มี skill เดียวนะคำราม เออ นี่ ดูในปากดิ เป็นแบบมีลูกไฟอยู่ด้วยนะนี่ โคตรเท่เลยตัวนี้ วิ่งก็จะจะช้าหน่อยนะครับผม อืดๆ ตามธรรมดาธรรมชาติของกีก้านะครับผม ไม่ได้เร็วมากอะไร เดี๋ยวลองดูดิ อยากลองว่ะ เวลพันออกมาดิ สักห้าตัว โอเค ออกมาแล้วนะครับผม ห้าตัวนะครับผม ผมกัดไปทีนึง เฮ้ย ไม่สะทกสะท้านเลย โอ้ย กระเด็น ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะสำหรับกีก้าของผม เนื้อเด้งเต็มเลย แล้วก็พวกของกากๆไม่เอาครับผมทิ้ง โอ้โห element อย่างเยอะ เดี๋ยวผมขอโอนเนื้อเข้าไปในตัวทีเล็กก่อน มันมีเยอะเกิน โอเค ประมาณนี้ ตัวป่าก็ไม่ต้อง test อะไรมากมายนะ เพราะแบบรู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าทีเดียวตายแน่นอน เพราะผมขี้ขี้อ่าขี้เกียจเดินนะ ตัวมันเดินค่อนข้างที่จะช้าๆนะเออ ก็เลยแบบเดี๋ยวเสกพวกบอสพวกอะไรมาโจมตีเล่นน่าจะโอเคกว่านะครับผม สำหรับกีก้าตัวนี้ เดี๋ยวทดสอบเป็นลิงบอสก่อนละกันนะ ผมจะเอาลิงบอสเลเวลพันมาเลยนะครับผม นี่ปาบออกมาแล้วทุกคน นี่ ผมก็คำรามขู่ไปก่อนแล้วกัน นี่เขาก็เรียกลูกสมุนตามสูตรของเขานั่นแหละ นี่ อุ้ยแรงนะทุกคนนี่ขนาดเลเวลพันนะ ตีค่อนข้างที่จะลดเร็วมากๆ นี่ ไม่กี่ทีร่วงแน่นอน เอา element มาไอ้น้อง เวลพันผมว่ามันกระจอกไป เดี๋ยวผมลองดูเวลห้าพันดิ มันจะเทพแค่ไหนทุกคน เออ ไม่เคยเสกบอสเวลห้าพันออกมานะ นี่เวลห้าพันนะทุกคน อ๋อ ก็ไม่แตกต่างกันนี่หว่าทุกคน เออ กัดลงเท่าเดิม แค่เพิ่มเติมเลเวลหรือเปล่า เดี๋ยวผมพิมพ์ไปห้าร้อยวะ เดี๋ยวรอดูตอนตาย ปราบ ก็ห้าพันนี่หว่า แต่ก็ตายเหมือนเดิม หรือเลเวลมันไม่ได้บ่งบอกถึงความเทพวะ เออ ก็ตายง่ายเหมือนเดิม ลดเท่าเดิม น่าจะ max ของเลือดมันนั่นแหละ เออ เดี๋ยวเราลองไปดูบอสต้นไม้ไหม ว่าจะไหวหรือเปล่า สำหรับกีก้าเรากัดไป damage จะแรงหรือเปล่า มาลิงบอสเจอทุกคลิปเป็นกระสอบทรายชั้นชั้นยอดนะทุกคน โอ้ยกระตุกเล็กน้อย อย่ารอมันตื่นขึ้นมาก่อน ผมจะไม่กัดมันก่อนนะ เออรอมัน มาแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วทุกคน หุย แรงมากๆนะทุกคน ดูดิ รถเป็นข้อเลย โอ้ยแรง โอ้ยโดนจับ โอ้โห โดนจับไปแล้วทีนึง แต่เลือดก็เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กัดไม่ถึงสิบที อุ้ยพิกกี้ตัวนี้ เดินชิวจังวะลูกพี่ <laughs> รุ่นใหญ่เขาจะคุยกัน โอ้โห มาเดินชิวอยู่ตรงนี้ ไม่กลัวโดนลูกหลงบ้างเหรอ นี่แรงบอกเลยแรงโคตร เฮ้ย damage ตอนนี้ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับผมสำหรับตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจับไอ้นี่ให้ทุกคนดู เป็นไวเบิร์นนี่นะ เอาไปไหนวะ เอาตายซะแล้ว โดน เทคกิกาเรา สังหารไปแล้ว เออ ว่าจะจับให้น้องๆดูซะหน่อย บอกแล้วตัวนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมันเยอะ มันเทพอยู่แล้ว โอ้โห เทพจริง damage แรงมากนะทุกคน เนื่องจากเลเวลที่เราจับมาค่อนข้างเยอะด้วย เป็นเลเวลพันเลยนะ มันก็เลยเทพกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อย แต่ผมว่าน่าจะอยู่ tier tier เดียวกับไอ้พวกนู้นนั่นแหละ เออ ให้เก้าคะแนนก็พอละ พอพวกนี้ผมเสกมาไอ้ทีเวกนะ เวลหกร้อยหรือเปล่าหรือเท่าไหร่วะ จำไม่ค่อยได้แหละ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ พันสอง ตัวนี้พันห้าใช่ไหม หรือเท่าไหร่ พันแปดนะ เออ นู่นแค่พันสอง อันนี้พันแปด เออ มันก็ห่างกันค่อนข้างเยอะนะ สำหรับส่วนของเลเวล แต่สำหรับ <coughs> body ของ กีก้าตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม แล้วก็มีหน้าตาที่แบบ โหดร้ายมากๆ ใครอยากได้ไปเป็นแบบ คอลเลกชันในบ้านที่แบบยืนโชว์เท่ๆก็ สามารถเอาอ่าโค้ดไปได้นะครับผม ให้ฟรีเลย แค่คุณทักมาขอในแฟนเพจ หรืออยากได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่กีก้าตัวนี้ก็ สามารถคอมเมนต์หรือ ทักมาในแฟนเพจได้นะครับผม ผมก็ ให้ทุกคนนะ เออ ก็สำหรับกีก้าตัวนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เออ ใครอยากได้ตัวอะไรก็สามารถเม้นไว้ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูแล้วก็แจกโค้ดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ดูจนจบ และเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย